สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ เดี๋ยว นิดขอนี่นะ ตั้งกล้องก่อนนะ ใช้โทรศัพท์ค่ะนะคะ อ่าวันนี้เราจะมานะคะ หารายได้บนโลกออนไลน์ค่ะ เราใช้แค่โทรศัพท์นะคะ ที่เราซื้อมานี่แหละค่ะทุกคนนะคะ นี่เป็นคนหนึ่งค่ะที่นั่งเลี้ยงลูกอยู่บ้าน สร้างรายได้ด้วยการใช้โทรศัพท์ค่ะ มาหลายปีนะคะ อ่ะมันทำให้เราเห็นรายได้มากมายมหาศาลนะคะ ปัจจุบันนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวนี้เลยนะคะ เป็นกระเป๋าดักทรัพย์นะคะที่ พี่นิดนะคะ ใช้เองค่ะนะคะเฮงมากค้าขายดีมากค่ะ การใช้ความเชื่อเนาะอ่ะนะคะ เดี๋ยวพี่นิดก็จะมาแบ่งปันนะคะ ทุกวันพี่นิดทำอยู่ทุกวันนะคะ มีความเชื่อว่า ยังไงมันขายได้อยู่แล้วมันขายดีอยู่แล้ว มีเจ้าของสินค้ามีเจ้าของนะคะ วันนี้พี่นิดจะมาแบ่งปันค่ะนะคะ นี่คือคือวิธีการอธิษฐานจิตนั่นเองนะคะ หลักการอธิษฐานจิตให้รู้สึกนะคะว่าเราได้รับในสิ่งที่เราอธิษฐานจิต ยกตัวอย่างเช่น อธิษฐานจิตนะคะ ขอเงินสักหนึ่งแสนบาทนะคะ ลูกขออธิษฐานจิต ขอให้ได้มียอดขายจากการขายสิ่งเนี้ยหนึ่งแสนบาท ได้ได้รับกำไรหนึ่งแสนบาทเนี่ย เราก็รู้สึกไปเลยว่าเราได้เงินหนึ่งแสนบาทนั้นเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณกระเป๋าดักทรัพย์ที่จะช่วยให้เรา อ่าได้ตามจำนวนที่เราต้องการ เหมือนที่เคยอธิษฐานจิตขอเงินสักหนึ่งหมื่นบาทนะ มาจากทางไหนก็ได้ แต่ปัจจุบันพี่เข้าใจในการอธิษฐานจิตแล้วหลักๆคือพี่ต้องปรารถนาในเรื่องค้าขายเนาะ พี่ปรารถนาที่อยากจะขายกระเป๋าดักทรัพย์ได้เยอะๆนะ ได้มีเงินเหลือเก็บเยอะๆ เพื่อจะมีเงินเลี้ยงลูกมีเงิน ให้มามารดาของแม่ของของพี่นิดนะคะ คือแม่นั่นเองนะคะ อ่า วันนี้พี่ก็จะมานะบอกความหมายของกระเป๋าดักทรัพย์นะคะ คือพี่นิดเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ก่อนหน้านี้นะคะ เราก็มีนิสัยที่แบบคิดลบอะทุกเรื่องทุกเรื่องของชีวิตก็ว่าได้ มันก็มีบ้างที่แบบเรายังคุมตัวเองไม่ได้เยอะ แต่ว่ามันก็ดีกว่าแต่ก่อนคือระยะเวลาในเจ็ดเดือนอะ มันทำให้เรามีความสุขแล้วก็สุขภาพดีนะคะ รู้แต่ว่าค้าขายอะไรก็ขายดี เราใช้หลักการ ไอ้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนี่ค่ะนะคะ ในการค้าขายเหมือนเราออกไปค้าขายเงี้ยเราก็รู้สึกเลยว่าเราจะขายดีเราจะขายได้ มันก็ขายดีขายได้เหมือนมาขายกระเป๋าดักทรัพย์เนี่ยค่ะ เรารู้สึกเลยว่าวันแรกเราโอนเงินไปเราจะขายได้เลย เราก็ขายกระเป๋าดักทรัพย์ได้เลยค่ะ ทุกคนอ่ะนะคะ แล้วนะคะ ลูกชายอ่ะลงมาขออภัยค่ะอ่ะลงมาลงมา ไม่ต้องขึ้นไปไม่ทำงานอยู่ ขึ้นไปแล้วก็ลงไม่เป็นแล้วก็จะมาเงี้ยเงี้ยนี่ไม่เอา นั่งลง นั่งเล่นของเล่นไปหน่อยของเล่นอยู่นู่นไปไปเอาไป เร็ว สายหัว นะคะ
วันนี้ส่งของส่วนลูกใหญ่
อืม นะ แสงไม่ได้เปิดแสงนะเนี่ยเอาแสงธรรมชาติอ่ะนะคะ
รู้ไหมว่าวันนี้ญาติของเธอเฮวี่ฮอทดอกอยู่ใน
นี่นะคะ แล้วตัวหนังนี่ค่ะทำจากหนัง พี ยู เกรด เอ รูปทรงทำจากรูปทรงไม้ค่ะ คือต้นไม้ ความหมายของต้นไม้คือต้นไม้จะเกิดมาเรื่อยๆ ไม่มีสิ้นสุดค่ะนะคะ เหมือนกัน ถ้าวันนี้เราอยากมีเงินไหลมาเทมาเราก็ต้องหาบ้านที่ดี
ไม่ล่ะ
ให้กับ
รอไทเกอร์ที่นี่ก่อน
เงินค่ะเพราะว่าใส่เงินนอนยาวได้อย่างสบายเลยค่ะ
ไงล่ะ
ไม่ต้องแปลกใจว่าใครที่ใช้กระเป๋าดักทรัพย์นะคะ เงินทองทำไมไหลมาเทมาจังเลยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่
อ่าค้าขายอะไรก็ขายดีนะคะ แล้วทีนี้นะคะก็จะมีตัวนี้ค่ะสัญลักษณ์เกือกม้านะคะ
ถ้าหมาเป็นนักบินเล่น เดียว
คนยุโรปจะรู้กันเลยว่าเกือกม้าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์นำโชค
เดียวแต่เธอเป็น
มันเหมือนจะกำกับจิตเราให้แบบ
มันไม่เหมือนกับคนที่แบบว่า
เราเป็นคนที่โชคดีทำอะไรก็ได้รับการสนับสนุนแล้วก็
เป็นนักบินด้วยกัน
แบบ ดึงดูดเงินอ่ะ โดยตรงในเรื่องเงินค่ะนะคะ แล้วตัวนี้คือมณีนพเก้าหินมณีนพเก้าค่ะ ความหมายดีมาก ก็ลองไปศึกษาดูนะว่าเรื่องหินมณีนพเก้าเนี่ยดียังไงค่ะทำไมถึงอยากให้ บูชานะคะ หรือ สั่งซื้อกระเป๋าดักทรัพย์ไปไว้ไปใช้แล้วมันเฮงอย่างนี้นี่เองค่ะนะคะ แล้วตัวนี้ค่ะนะคะ คือเกือกม้าเหมือนกัน ความพี่นี่ก็คิดของพี่เองค่ะว่าเงินมันจะเข้าทุกทิศทุกทาง เพราะว่าพี่พี่นิดทำไว้หลายช่องทางนะเออเหมือนเราค้าขายแล้วก็ได้เงิน ขายทำ YouTube สักวันมันก็จะได้เงินไหลมาเทมา หรือทำ YouTube ทำ TikTok ทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้มันได้เงินไหลมาเทมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเออนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็จะมีซิป สองตัวนะคะ ซิปสีทองค่ะนะคะ ซิปสีทองนะคะ ใส่เงินได้ถึงสาม สามถึงสี่แสนบาทค่ะนะคะ บอกเลยว่านะคะเฮงปังจริงๆนะคะ คนเออมาพูดถึงเรื่องการใช้กระเป๋าจริงๆใช้กระเป๋าแบบไหนก็ได้ แต่พี่ใช้กระเป๋าหลักทรัพย์เพราะอะไร ใช้แล้วคือเราได้มาโพสต์ขายค่ะ จะทำให้พี่นิดเนี่ยได้เงินมามากขึ้น เออเงิน ห้าบาทสิบบาทสามร้อยบาทมันคือความภาคภูมิใจของตัวพี่แล้วนะ พี่ไม่
เป็นฮีโร่แห่ง
พี่เห็นคุณค่านะคะ ทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องเงินกับเรื่องงานของพี่ค่ะ เพราะถ้าวันนี้พี่ไม่มานั่งไลฟ์สดขายของ พี่จะเอาเงินที่ไหนคะมาเลี้ยงลูกมาเลี้ยงครอบครัวนะคะ หรือถ้าพี่นอนอยู่เฉยๆขี้เกียจจะได้เงินไหมมันไม่ได้ค่ะ สาเหตุนี้เนี่ยนี่แหละ ที่พี่ทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้ครอบครัวเราดีขึ้น เราไม่รู้หรอกว่าเราจะรวยตอนไหนค่ะทุกคน แต่เรายังมีความเชื่อว่าเฮ้ย ตั้งแต่เราเกิดมา เราทำอะไรที่มันประสบความสำเร็จอะที่เราทำให้เป็นชิ้นเป็นอันได้อะ ได้ตั้งหลายอย่าง ถ้างั้นเหมือนขายของออนไลน์พี่ก็ประสบความสำเร็จคือแบบขาย อะไรพี่ก็ขายดีได้ตามเป้าหมายพี่ก็เลยมีความเชื่อว่าเฮ้ยแค่ขายกระเป๋าดักทรัพย์อะ
อ๋อใช่ ฉันได้รับสัญญาณแต่เขามีคนกลับบ้านแล้ว ทีเดียวผู้ของฉันก็จะไหมเนี่ย
ยังไงเราก็ต้องขายได้ขายดีเหมือนกัน
แต่เขา
มันง่ายมากค่ะทุกคน
ควรจะรับสายโดดสักหน่อย
มันไม่ได้ขายยาก และแค่เราออกมาแบ่งปันบอกลูกค้าเงี้ยคนที่เขาสนใจเขาก็
อาจติดขัดนิดหน่อยแต่ก็ยังหมุนได้
ไม่ได้เจอป๊อปปี้ย่าฉันมาตั้งแต่คริสต์มาสแล้วอ่ะ
จะมาถามเราเองแต่ จะมีพี่นี่ก็อธิษฐานจิตว่าใครที่
เธอทำงานที่โรงเรียนรถตำรวจอยู่เมืองใกล้ๆนี่เองอ่ะแล้วเธอล่ะฟิโอน่าคิดถึงใครที่ไม่ได้เจอนานๆบ้างไหม
มาสั่งซื้อกระเป๋าดักทรัพย์ขอให้คนนั้นมาได้มาเป็นตัวแทนพี่นะคะ
อืมฉันคิดถึงน้องสาวที่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆน่ะเธออยู่ในเมืองใหญ่และทำงานที่สถานีดับเพลิงกับผู้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะนะ
ค่ะต่อไปนี้ค่ะพี่อธิษฐานจิตแบบนี้ค่ะนะคะเพราะเราจะไม่ขายให้แค่ลูกค้า เราอยากจะได้ลูกค้าที่ อยากจะมาทำธุรกิจด้วยกันนะคะ อ่า
น้องสาวฉันเป็นหลักปูนที่นั่น
นะคะ คือ ทำไมถึงบอกว่าใช้แล้วจ่ายแล้วจะได้เงินคืนนอกจากเรามาขายแล้วจะได้เงินคืน
ขอแจ้งเหตุฉุกเฉินค่ะ ได้ค่ะ ฮะ
ได้ปาฏิหาริย์อย่างอื่นด้วย
โอ้ตายจริงโอเค
บางทีได้โชคดีบางทีได้โชคลาภ
แค่นี้นะ ฟังนะ
การจะถูกหวยนะคะคือการที่คนคนนั้นอ่ะ
คารามิตี้โครตีไปกับบอลลูนลมร้อนที่ลอยไป
เขาอาจจะทำบุญมาเยอะอยู่แล้วแหละเขาทำมาตลอดหลายปีแต่เขาคือมีอะไรที่ติดขัดเขาอ่ะ
เขาห้อยอยู่กับเชือกนอกตัวบอลลูนคุณต้องเอาเขาลงมาก่อนที่บอลลูนจะลอยไปไกลกว่านี้นะ
พอเขาไปดูคลิปมหากาพย์อ่ะ พอเขาปลดล็อก
อืมฟังดูไม่ดีเลย
ตรงที่พี่ได้แบ่งปันใช่ไหม
บอลลูนอยู่ที่สนามบอล
อยู่ดีเขาก็ถูกหวยเนี่ยเขาถูกได้เพราะว่า
แต่มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ มัวเสียเวลาไม่ได้
เขาไม่รู้พ่อรู้อะไรเขาเคยแบบว่าทำบุญ
เพราะตอนนี้ต้อง
แต่เขาขาดแคลนเรื่องว่าทำไมเราทำบุญแล้วเขามีความแบบว่าทำบุญแล้วทำไมไม่ได้อะไร
ปฏิบัติงา น
ที่จริงแล้วอ่ะ คนคนนั้นเขาทำบุญมาเยอะแล้วนะคะ
เย้
แล้วพอเขามาดูคลิปมหากาพย์ค่ะนะคะ เขาได้ปลดล็อกอะไรสักอย่างตรงสมองของเขานะคะ
ไปยังไงเนี่ย ไม่นะ
ก็เลยทำให้คนคนนั้นหรือลูกค้าพี่นี่เนี่ยได้โชคดีได้โชคลาภนี่แหละนะคะ คุณก็เหมือนกัน คุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องชอบทำบุญทำทานอยู่ตลอดเวลา
มาแล้วเหรอถึงเวลานี้ฉันก็เลือกไม่ถูกละ
ที่ที่เหลือมาที่แบบ
ฉันไม่อยากขอบคุณแต่ฉันต้องหาที่กับบอลลูนของฉันเถอะ
หลายปีที่ผ่านมาน่ะ อ่า คุณก็สามารถได้จะโชคดีได้เหมือนกันทุกคน
ฉันจัดการเอง
บางทีคุณสามารถที่จะค้าขายดีได้เหมือนกัน
ใจเย็นไว้คาราบิชี่โค
สมองเราปิดอะไรบางอย่างไว้อยู่ค่ะ
เราลงมาเดี๋ยวนี้แหละ
ถ้าวันนี้เราได้ไปเปิดสมองอ่ะ ได้เรียนรู้อ่ะ อะไรใหม่ๆ มันก็จะทำให้ชีวิตเราอ่ะ ดีขึ้นจริงๆค่ะเหมือนตัวพี่นิดค่ะ
คุณจับอะไรไว้ได้ไหม
รับเรื่องลบมาทั้งชีวิตแล้ว มาฝึกการคิดบวก เฮ้ย มันรู้สึกว่า เฮ้ย อย่างน้อยเราก็มีลมหายใจ เฮ้ย อย่างน้อยเราก็
เราจะเอาเขาลงมายังไงอ่ะ
มีงานให้ทำ คือเราได้ค้าขายอย่างน้อยเออ
ต้องติดบอลลูนก่อนที่มันจะขึ้นไปสูงกว่านี้นะ
ได้อยู่บ้านเลี้ยงลูกก็ได้เงิน เนี่ย พี่จะคิดแบบเนี้ย
แต่เราจะทำยังไงล่ะ
มันทำให้ตัวพี่เองมีความสุข
มาเถอะฟิโอน่า ต้องเข้าใกล้มากกว่านี้
เพราะเคยพี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่มีความสุขเลย เหมือนรู้สึกว่านั่งอยู่ตรงไหนทำไมกูไม่มีความสุขเลยว่า <laughs> จะทำยังไงถึงจะมีความสุขอ่ะ คุณเคยมีโมเมนต์แบบนี้ไหมคะ เออ มีเงิน
จังเลยวันนี้
พันหนึ่ง สามสี่ห้าร้อยก็ยังบอกว่าไม่มี
ว่าไงเบนนี่
ปัจจุบันเนี่ยค่ะ ห้าบาทสิบบาท โอ้ย ฉันมีเยอะแยะมากมาย
ไอ้คู่
มีความหวังแบบว่า เฮ้ยเนี่ยฉันขายของทิ้งไว้
หัวหน้าตัว นี่มันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเงินมันก็จะมาเยอะเองเดี๋ยวลูกค้าก็มาสั่งซื้อสินค้าฉันเยอะแยะมากมาย
ว่าแล้วเนี่ย ฉันทำอะไรไม่เสร็จกันี่
พ ก็คิดแบบนี้ค่ะ เนี่ย การที่จะเข้ามาเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ
ตายสิ
เราต้องคิดแบบนี้
ไม่ทำอะไรบนนั้นเหรอ
เวลาเรามาขายของหรือมาให้อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
เจ๋งชะมัดเลย เลย แบบนั้นมาสู้กับเบนนี่เลยดีกว่า
เราจงเชื่อว่า
รีบลงมาเดี๋ยวนี้เลย
ความสิ่งที่เราให้ไปแล้วเนี่ย มันจะได้กลับมาแน่นอนนะคะ มันถึงจะได้ค่ะนะทุกคน อ่ะ ถ้าใครที่สนใจกระเป๋าดักทรัพย์จริงๆค่ะ
ดูสิเขาอยู่นั่น
เออฉันดีใจจริงๆที่เราได้พูดกับเขา
คุณปรารถนาที่อยากให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปไม่มาเป็นตัวแทนพี่ก็ได้
เอาล่ะเราต้องหาวิธีทำให้บอลลูนหยุด
แต่คุณเอากระเป๋าดักทรัพย์เนี่ยไปใช้ในเรื่องค้าขายนะคะ
ซินดี้ซีเพลน
เพราะ
มา นี่ได้นะ
พี่นิดเป็นคนหนึ่งที่ค้าขายดีถ้าคุณติดตามพี่นิดจริง
ใช่ฉันว่าจะต้องถูกนะ
ๆค่ะคุณทำตาม
คิดว่าเรือแล้วตามหาซินดี้นะ
อย่างที่พี่นิดแนะนำค่ะบอกเลยว่าคุณขายอะไรก็ขายดีค่ะ
ว่าจะอยู่ที่นี่คอยดูบอลลูนให้กับเอง
เดี๋ยวฉันกลับมา
เชื่อเถอะนะคะเพราะเราทำแล้วเราได้ผลลัพธ์เราถึงมาแบ่งปัน ใครที่อยากจะได้กระเป๋าดักทรัพย์เหมือนลูกค้าพี่นิดค่ะได้ไปเรียนรู้กับแม่ครูสิตาใช่ไหมอ่ะเขาก็เรียนรู้วิธีการโปรแกรมจิตอ่ะแล้วเขาก็ค้าขายออฟไลน์เขาใช่ไหมก็ถ้าสมมติว่าคุณขายออฟไลน์แล้วมัน อยากได้มากกว่านั้น คุณก็มาขายของออนไลน์อีก
สวัสดีซินดี้ คุณจะช่วยฉันหน่อยได้ไหม
แค่นั้นเอง มันก็จะทำให้ยอดขายเติบโตมากขึ้น
ได้สิพอลลี่
เงินเข้ามาห้าบาทสิบบาทร้อยหนึ่งสองร้อยพันสองพันหมื่นสองหมื่น
ตอนที่โคติดที่อยู่ใต้แรงลมร้อนไปอ่ะ
มันก็คือดีดีกว่าไม่ได้จริงไหมล่ะทุกคนเออ
นั่นล่ะให้มาช่วยเขาลง
วันเนี้ย
เดี๋ยวนี้ล่ะ
เราขายไม่เป็นใช่ไหมเราไปเรียนรู้วิธี
บายจ้าน้อง
ขายให้เก่ง เดี๋ยวถึงเวลา สมมติว่าวันเนี้ย ก่อนที่อยากจะรวยค่ะ เหมือนพี่นิดเนาะ สมมติว่าก่อนที่อยากจะรวยคุณก็ต้องขายกระเป๋าสมมติเรียนรู้วิธีคิดก่อน
โอ้ดูไม่เข้าเหรอเป็นอะไรเหรอ
เรียนวิธีปรับจิตปรับใจ สมมติว่าคุณขายกระเป๋าดักทรัพย์ได้ใบหนึ่งได้สามร้อยคุณก็ต้องขายได้อีกแน่นอนค่ะ
โอ้ ที่รักฉันก็สงสารนะเธอดูท่าทางปวดร้อน
เหมือนพี่นิดอะ
แล้วหาไม่ได้นะลูก
พี่ไม่เคยคิดว่าพี่จะขายได้อยู่แค่นี้ ก็มีโมเมนต์เหมือนกันว่าเฮ้ย
เสียงอะไร
มันใช่ทางเราหรือเปล่า
สวัสดี ผมชื่อเฮกเตอร์
อะไรอย่างเงี้ย
ซินดี้ซีแพลนเป็นญาติของผม
มันจะเป็นไปได้เหรอเคยมีเลยนะคะแต่ในใจลึกๆอ่ะ
ทราบไหมครับว่าเธออยู่ไหน ไม่นะ
ฝั่ง
ฉันไม่เห็นเธอหรอกนะแต่รู้ว่าเธอมีปัญหากับบอลลูนลมร้อนที่ในเมืองนั่น
จินตนาการอ่ะเขาบอกว่า มึง จินตนาการเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ
ฉันคิดว่าเธอคงจะไปช่วยฉันได้
แล้วทำไมไม่ลงมือทำสักทีใช่วันเนี้ย
โอเคนะครับงั้นผมจะไปดูว่าจะช่วยอะไรได้สวัสดีนะครับ
พี่เคยมีแบบแบบจะเล่าให้ฟัง วันนี้เราอาจจะทำไม่ได้มาก แต่เราก็ทำแต่ให้รู้สึกว่าได้
โชคดีนะ
เราอาจจะได้ช้ากว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จไปก่อนเราแล้ว
เป็นไงบ้าง
ฉันว่าโคทำเต็มที่แล้วล่ะ
ก็ไม่เป็นไรแต่เราอย่าเอาตัวเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับใคร
ดีมากเลยที่คุณมา
ทำทำทำจนกว่าเราจะประสบความสำเร็จนั่นแหละเรียนรู้แล้วก็มาลงมือทำจนกว่าเราจะประสบความสำเร็จค่ะ
เอาล่ะคุณไปดูเองเลยนะตามสบายเลย
เราไปโปรแกรมตามที่แม่ครูสอน แล้วก็ลงมือมาขายค่ะนะคะ แต่ก่อนพี่นิดงงว่าเฮ้ยเรียนรู้แล้วลงมือทำเหมือนกันกับที่เราเคยขายของออนไลน์ไหมเออ
ไม่ได้
เอาไปเอามาใช่แหละเขาให้ขายแล้วก็เข้าใจแล้วครูให้แบ่งปัน คลิปมหากาพย์ด้วย แล้วก็โพสต์ขายของด้วยควบคู่กันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ว่าไงไปเจอญาติฉัน
จนกว่าเราจะขายได้ขายดีอ่ะ
ไงซินดี้ให้ช่วยไหม
มาเลย
เนี่ยคุณเข้าใจแล้วนะคะ
ให้ช่วยเอาบอลลูนลงหน่อย
นี่แหละถ้าลูกค้าสนใจอยากเฮงอยากปังอยากเงินทองไหลมาเทมาจริง
ฉันจะลองดูแล้วกันนะ
ๆนะคะ ขอคนที่แบบเฮ้ย
อืม
พร้อมที่จะให้ชีวิตตัวเองขาขึ้นตลอดชีวิตจริง ๆ ค่ะ เพราะว่า ถ้าคิดบวกอ่ะ มันถึงจะเห็นผลกับผลลัพธ์ที่ใช้กระเป๋าดักทรัพย์
เป็นไง
แต่ถ้าเรายังคิดลบอ่ะ
รู้สึกดีขึ้นหรือยัง เยี่ยมมากเลย
ชีวิตมันก็ไม่ดีขึ้นต้องคิดบวกเท่านั้นค่ะ
ขอบคุณมากนะซินดี้แล้วก็เฮกเตอร์ ไม่เป็นไรครับ
ถึงจะนำพาให้เราทำอะไรก็รุ่งเรืองค่ะนะคะ
เรามาหมุนในอากาศด้วยกันไหมซินดี้
สนใจก็สั่งซื้อสอบถามได้นะคะ
เอาไหมก็ได้
ขอบคุณ
ว่าแต่ว่าใครบอลลูนถึงบ้านก่อน
ลูกค้านะคะที่
อืม
YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook แล้วก็เพจด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะแล้วก็
รู้สึกยังไงบ้างแกมิสเตอร์โคร
นะเอ้าก็สบายดีนะ ฉันก็แค่โง่นิดหน่อย
นะคะแล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขอโทษนะที่ปล่อยบอลลูนคุณลอยไปฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะ